เพราะว่า
ไปตาก็ไป
มันเป็นโซนของผู้หญิงค่ะ
อ่ะอ่ะ
Don't speak bad of the husband.
I no speak bad I speak true ก็คือว่าชั้นบนเป็นที่นอนชั้นล่างก็จะเป็นที่จัดงานค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้พวกเราอยู่ในเมืองกันค่ะ มาซื้อชุดให้
เจ็ด
พี่เอมม่ากับน้องอัญญาดาค่ะ
โจ
ตอนนี้ก็กำลัง
วันนี้ Happy Birthday วันนี้ Happy Birthday ของป้าพิมพ์
หลังจากซื้อเอ่อเสื้อผ้าเสร็จซื้อของเสร็จก็จะไปงานวันเกิดเอ่อลูกสาวของเพื่อนแม่ค่ะ
Allez.
ก็เดี๋ยวเราไปเอ่อเลือกชุดให้สองแสบกันเลยค่ะ ทำความสะอาดกัน
Vas-y. Hmm. Allez, Emma.
ไปไปที่ของเด็กเลย ไปโซนของเด็กเลยลูก เด็กๆที่นี่เอ่อไม่บังคับใส่หน้ากากอนามัยนะคะ กฎที่นี่ก็คือเขาบอกมาแบบนั้น แต่ผู้ใหญ่นี่ก็คือ บังคับใส่
Qui ça?
Ok.
แม่ก็เลยเอ่อ ทำตามกฎที่เนี่ยค่ะ เขา แจ้งมายังไงเราก็ทำตามอย่างนั้น ที่เมืองไทยอาจจะบังคับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ใส่ แต่ว่าที่นี่กฎเขาก็
Pas
ไม่บังคับเด็ก เด็กคนไหนอยากใส่ก็ได้ แต่ว่าเขาบอกว่าเด็กเขาจะจับ เข้าจับออกจะหายมั่งอะไรมั่งตกพื้นมั่งเก็บเอามาใส่มั่งอะไร
Bye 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 bye.
อย่างเงี้ย
Tous les filles, c'est là-bas, Emma.
มันก็เอ่อเสี่ยง
Venez.
มากกว่า เด็กที่นี่ก็เลยไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยค่ะ
Hein?
สวยไหม
T'as quoi là-dedans? T'as mis quoi là-dedans?
Rien, elle a rien mis, elle a juste ouvert, c'est tout.
Bah, peut-être elle a mis ça là-dedans.
Non, je l'ai dans la poche là.
Waouh! Un bracelet, un, un collier ou un bracelet de... Non, un bracelet de...
On vient regarder des habits ici, Emma, on vient pas regarder là.
เดี๋ยวมานี่ เอ็มม่าอยู่ไหนอะ เอ็มม่าคะ
Emma, obéis-moi.
ถ้าไม่ฟังมาม่ามาม่าจะไม่ให้ซื้อแล้ว จะเอานั่นเหรอ
Oh, il pue ce produit pour moi.
C'est trop grand ça, regarde.
Attends, je peux voir? Je peux voir? Deux.
มาค่ะ
Mhm.
Je prends pas plus.
One thirty-four เดี๋ยวเดี๋ยวถืออันนี้ ถืออันนี้ลูก อันนี้ของอัญญากับเอมม่าถือสูงๆนะคะ มันไม่มีเออตะกร้าหรอ
Tu veux que j'aille chercher?
เออวิแม็กซี่
Je suis avec toi.
ร้านแรกออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปร้านที่สองกันเนาะ
Deux, deux.
ระวังรถ ระวังรถเขากลัวรถเนี่ย
C'est chaud.
รถนี่แบบกลัวตลอดอะค่ะ
Non, non.
โอเคอะไร โอ้ย
Mm.
อ่ะอ่ะอ่ะระวังรถอ่ะ
Deux. Mm.
มันดันก้นแม่ว่าระวังรถตัวเองไงเดินข้างหลังอะระวังไปหาป๊าป๊าเลย ชอบอะไรคะ ขอบคุณป๊าป๊ายังป๊าป๊าเป็นคนจ่ายให้อะ
Papa, merci, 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 merci.
<laughs> ขอบคุณอะไร มาแล้ว
Ouais.
อ่ะถือถุงให้มานะ
Non, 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 ça, ça reste là, Agnada. Mamie.
มีถัง
J'aurais dû me dire merci à
ขยะไหม
Agnada.
moi. Non.
แม็กซี่
อ่าอ่านี่ให้มัดผม
ไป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 เร็วๆเออไปเร็วๆเข้าหนุนตามป๊าป๊าไป
Ne pas. J'ai mis Anna dessus.
Ouais.
มีลูกสาวก็ประมาณนี้แหละค่ะ เครื่องประดับตกแต่ง เสื้อผงเสื้อผ้า
Ah, ah,
Mhm.
love you, love you. Ah.
พ่อลูกบอกให้แม่ปิดตา
Putain, amour.
เพราะว่า
ปิตาก็ไป
มันเป็นโซนของผู้หญิงค่ะ
อ่าอ่าอ่า love you love
ไปไปทางนั้น
Non, non, non.
เดี๋ยวกลับมาค่อยไปฝั่ง นั้น
Ah, I buy like this.
What the yellow one
Ouais,
can can buy more decorative this อ๋อ
Girl, oh the girl, girl, girl. Aww.
อ๋อไม่มีกระเป๋าแล้วกระเป๋ามีแล้วอยู่ในละครบอ่ะ ใหญ่ไป
Yeah. Hmm?
ใหญ่ไป
Okay. Too big?
Aww.
อือฮึมาดูทางนี้ก่อน
Halloween. Hmm?
หืม
Halloween, toi.
อือฮึมันจะเข้าฮาโลวีนแล้วค่ะ มันไม่มีไซส์
Hein?
have size เอ็มมา
Oui.
ไอ้มาเลือกเอาหนึ่งอัน
Anyada and half size Emma.
Joy she do or not? Maybe we ask Vivian for if she do
That? Don't know.
we go do together.
Oui.
Moi, je
Choice one one thirty four.
What uh,
เอาคนละอัน อัญญาดาเอาไหน
Là. Tu aimes ça?
อัญญาดา อันไหน อันนี้เหรอ อัญญาดาเลือกเอาหนึ่งอัน อัญญาดาเอาช่วย เอา
Moi, j'allais faire Halloween avec Dieu.
เอาฝั่งนู้นดิ
Moi, je peux faire faire
ไปดูซิฮาโลวีนอะ
un diadème aussi.
อัญญาเอาอันไหนอะนู่นน่ะพี่เอมม่าได้แล้ว อัญญาดายังไม่ได้เลย
Oui.
เอาอันนี้เหรอ
Faut avoir un diadème aussi, papa. Sûr. C'est sûr.
เงยขึ้น เงยขึ้น
Qu'est-ce que tu veux?
เอาใหญ่กว่านี้นิดนึง เดี๋ยว
Tu vois, t'as vu celui-là qu'il avait une baguette avec?
เก้าสิบ สอง
Ah oui, je vois celui-là. Celui-là.
เอาแขนลง อันนี้มันใหญ่นิดนึง
Ouais, trop bien. Et ça, ça irait très bien aussi avec.
Non.
อัญญาดานอนเลยนะถ้าง่วงโอเค อ่า <laughs> บอกให้ง่วงก็หลับเลยอ่ะ <laughs> ไม่ต้องมายิ้มเลย
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your fifteen seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life.
Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walking the lines fine. But I hope one day you'll break through. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. In a world that keeps changing, think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life.
ตอนนี้เรากำลังลงไปที่
I can see it now, see it now, see now.
สถานที่จัดงานนะคะ ก็มาถึงกำลังมาถึงค่ะเพราะมาพาหลง
Mais don't speak bad of the husband.
<laughs> I no speak bad, I speak true.
You know say turn, turn, turn.
แล้วตอนแรก
You c'est toi le copilote, c'est pas moi.
ตอนแรกเลี้ยวลงไปข้างล่าง บอกแม่บอกว่ามาทำไมทางนี้
Toi t'es le copilote. You have to say.
พอ พอใกล้ถึงที่เขาบอกว่าฉันจะต้องดูเอ่อให้ดีเพราะว่าถ้าเลยไปเนี่ยหาที่เลี้ยวรถยาก พอใกล้ถึงที่ตัวเองมัวแต่ดูโทรศัพท์ ว่าแผนที่อะค่ะ
มัวแต่ดูโทรศัพท์มาโม
เลยไปต้องไปกลับรถ ตอนนี้หาทางลงมาเจอแล้วค่ะ เอ็มม่ามีเห็ดไหมอ่ะ ป่าแห้งมากไม่มีไม่น่าจะมี
Oh, มาเห็นสองเห็ด
เห็ดอะไรเห็ดเมาอะไร <laughs> พี่ไม่เห็นเห็ดอยู่ข้างทาง
Peut-être, hein.
โอ้มาม่าไม่มีแว่นมองไม่เห็น หรอก
Il y a les éperviers maintenant. Putain.
เบียเบียอ่ะปากนก
Éperviers. J'aime pas ça.
อ่ะเห็ดปากนกมันขมหรืออาแม่ละ
Oui, the my father, the black là, the
อือฮึ
same the the uh, I think the bird, you know.
เนี่ยต้นใบไม้ตอนนี้ใบไม้ใบหญ้าเริ่มแบบร่วงแล้วอะค่ะเริ่มร่วงใกล้จะเปลี่ยนสีแล้วเนาะเข้าจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิตเอ้ยไม่ใช่ จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วอะค่ะ ต้นไม้ใบหญ้าแถบนี้สวยนะ ต้นไม้มันหลากหลายพันธุ์นะคะ ฝั่งโซนที่แม่แอร์อยู่ส่วนมากจะเป็นต้นสนนะคะ ต้นสนต้นคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย สนคริสต์มาสสนเอ่อเรียกสนอะไร หลายๆสน แต่ฝั่งนี้มันจะมีเอ่อต้น
On va dormir dans la forêt.
หลายๆอย่างปะปนกัน
Mhm.
J'aurais dû.
ค่ะ ตอนนี้แม่ก็มาถึงสถานที่จัดงานวันเกิดของลูกสาวเพื่อนแม่แล้วเนาะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คืนนี้พวกเราจะนอนกันอยู่ที่นี่ค่ะ ฉันเอ่อ อันเนี้ยมันเขาเรียกว่า คือเป็นคล้ายๆที่พี่สาวคนคนกลางแกเช่าจัดวันเกิดค่ะ แต่มันมีที่นอนด้วยเนาะอันเนี้ย ก็คือว่าชั้นบนเป็นที่นอนชั้นล่างก็จะเป็นที่จัดงานค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้แม่รอ รอเพื่อน รอพี่พิมพ์อะค่ะ แกไปปิดร้านอยู่ แกมีร้านเนื้อ ร้านขายเนื้อค่ะ ก็เดี๋ยวแกก็มา แต่ลูกสาวอะไรมากัน อยู่นี่หมดแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ขอตัวเอ่อเข้างานก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้วค่ะ เดี๋ยวอัญญาตื่นแล้วเหรอคะ อ๋อ ตื่นมางัวเงียมากค่ะ
มี